ก็ถ้ามีหอพักให้อยู่ที่สถาบันนะครับ ผมก็จะอยู่ครับ เพราะว่าจะได้ลดค่าใช้จ่ายของพ่อแม่ด้วยครับ พ่อแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการเดินทางครับ
ผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตของครอบครัวครับ แล้วผมจะเลี้ยงดูพ่อแม่ให้อยู่อย่างสุขสบายครับ
ใช้เงินเยอะมากอาทิตย์หนึ่งส่งเห็นพวกคนที่เขามีตังค์ก็ส่งลูกส่งหลานเดือนอาทิตย์หนึ่งหลายพันอ่ะหนูคงไม่มีส่งขนาดนั้นนะชอบมากเลย <laughs> เพราะมันแบ่งเบาพ่อแม่ไปได้เยอะเลยค่ะเพราะว่าเขาเรียนฟรีใช่ไหมคะไม่ต้องเสียเงินเยอะไงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยให้เขาเรียนสายช่างไปเลย
ทำไมถึงอยากให้ลูกเรียนหนังสือล่ะแม่
ไม่ต้องให้ลำบากแม่แม่หรอกค่ะ
จะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนแม่
จ้า
ลำบากสุดๆเนี่ยแหละครับ น่าจะเรื่อง การทำงานเนี่ยแหละครับ ก็ตั้งแต่ป หก เลยครับ ก็ช่วยเก็บช่วยกรีดยาง
สถาบัน เทคโนโลยีปทุมวันเนี่ย มีพันธกิจอยู่สี่ด้านด้วยกัน ด้านแรกคือสอน ด้านที่สองคือวิจัย ด้านที่สามคือบริการวิชาการกับสังคม ส่วนด้านที่สี่ทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ก็เลยได้ร่วมมือกับโรงเรียนทองผาภูมิ และก็ วิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรีนะฮะเปิดหลักสูตรทวิศึกษา คือเด็กม สี่ ม ห้า ม หก เนี่ย เรียนวิชาชีพด้วย โดยหลักๆเนี่ยในอนาคตจะทำสามช่างด้วยกัน คือช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างเชื่อมโลหะแผ่น และก็ช่างยนต์
ตอนนี้ปัญหาในภาพรวมที่ผมมองว่าของการจัดการศึกษานะครับก็คือปัญหาของเด็กกลุ่มกลางและก็เด็กกลุ่มอ่อนหรือเด็กกลุ่มเสี่ยงนะครับที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเขาจะมีอัตราออกกลางคันต่อมาเมื่อเรามีการจัดการศึกษาตรงนี้แล้วเนี่ยผมว่าเป็นการตอบโจทย์เมื่อนักเรียนสามารถค้นพบตัวเองนักเรียนมีทักษะอาชีพที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนำไปดูแลตัวเองดูแลครอบครัวได้ผมว่ามันจะเป็นการสกัดปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกฝังเจตคติที่ถูกต้องให้กับเขารักชาติรักแผ่นดินรักมาตุภูมิ
ไม่ครับแต่ก่อนนี้ผมมาเรียนที่นี่ผมเป็นคนกลัวไฟมากครับ เดี๋ยวนี้คือแบบไม่ค่อยกลัวแล้วครับก็คืออาจารย์แบบสอนแบบให้เข้าใจว่าแบบไฟนี่มันไม่น่ากลัวครับเพราะว่ามีเครื่องมืออะไรที่แบบคอยคอยช่วยครับครับผมเป็นความตั้งใจของเขาครับที่จะอยากให้ความรู้กับนักเรียนครับผมก็จะตั้งใจเรียนเต็มที่ครับ
ผมขอขอบคุณสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน และโรงเรียนทองผาภูมิวิทยา
ที่ทำให้ผมได้เรียนที่นี่ใกล้บ้าน ต่อไปผมจะตั้งใจเรียนให้สูงสูง
ผมจะนำความรู้ไปพัฒนาชุมชนและประเทศชาติต่อไปครับ
ผมได้มีโอกาสพบกับท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสถียร อธิการบดีของสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน ท่านเห็นชอบในแนวคิดนี้ และก็มีวัตถุประสงค์ตรงกันก็คือ มุ่งเน้นชายขอบของจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อสร้างโอกาสให้เด็กได้เป็นคนดี มีทางเลือกที่ดี และเป็นคนดีของสังคม คาดว่าเนี่ย หลักสูตรที่ท่านเตรียมไว้เนี่ย น่าจะเข้าสู่ตรงนี้ได้ แล้วก็จะทำให้เด็ก กาญจนบุรีนะครับ มีโอกาส แล้วก็เป็นคนดีที่ร่วมสร้างประเทศอย่างภาคภูมิใจ
เวลานี้นะครับ พันธกิจของสถาบันเนี่ย เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเด็กชายขอบนะชายขอบเด็กผู้มีรายได้น้อย ซึ่งถามว่า เราทำไปเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นภารกิจหลักเลยนะแต่ว่าเป็นการที่เราเสริมขึ้นมา ทีนี้เราจะช่วยยังไงให้ เด็กเนี่ยได้มีความรู้ แบบยั่งยืนก็ต้อง ขอความร่วมมือไม่ว่าเป็นผู้ปกครอง หรือว่าผู้มีความรู้อยู่ในย่านนี้นะ อาจจะบริจาคทุนทรัพย์ หรือเครื่องไม้เครื่องมือ หรือมาช่วยกันสอนเนี่ยก็ยิ่งเป็นการดีนะช่วยกันสอนเพื่อสร้างอนาคตกับเด็กเรา แล้วก็อาจารย์ของเราก็เดินทางมาไกลนะก็มีการทุ่มเทเสียสละกันหากว่าประชาชนในย่านนี้หรือคนไทยด้วยกันได้ช่วยกันเนี่ยประเทศชาติเราก็จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะครับนะ